ครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์
วันนี้ ผมขอนำเรียนข้อมูลสถานการณ์บางขันหมาก สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาระลอก ร้อยสิบสอง ราย เสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
กับทางท่านรัฐมนตรีนะคะว่าตำบลบางกระทั่งท่านรองผู้ว่าแล้วก็
ที่อาจจะมาช้าไปนิดนึง ที่ช้านะครับ เเข้าใจว่าครั้งแรกจะนัดกันประมาณสักสิบ โมง พงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบหมายงานสำคัญบุรีเนี่ยผมเรียนพี่น้องทั้งหลายก็ มีตำนานเนี่ยนะครับในการที่ท่านทั้งหลายได้ประสบ
กำหนดการหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะครับแล้วก็ การจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับ
ครับครับ โอเคครับ
เอาอย่างนี้นะน้ำนี่ภาษามอญว่าไงนะ ฮะ แขนยาวแขนยาวที่ ดูมันไม่เข้า ไม่ได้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 เท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพัน เราก็จัดหาคนไป
ทุกเดือนเดือนเท่าไหร่
ผู้ใหญ่ใกล้ได้ที่ยังไง
ได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้ว
อะไรบอลลำตีตามพับได้ที่เลย กลับมากลับมา
อะไรมาแล้วมั่ง ล้าง อันนี้ล้างเลยวะ กินไปแล้วกินได้เนี่ยด้วย
อันนี้อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโคมไฟนะ
ไฟ
ใครเหมาหมดแล้วอ่ะ ใครเหมาใครตัดหน้าพี่